ตีโดนแล้วคุณจะยิ้มหน้าเอาแบบว่าอมยิ้มหน้าตีกันจนแคดดี้ต้องร้องตะโกนว่า
ช็อตนี้สวยค่ะ
โดนแล้วคุณจะยิ้มหน้าเอาแบบว่าอมยิ้มหน้าตีกันจนแคดดี้ต้องร้องตะโกนว่า
ช็อตนี้สวย
ตีโดนแล้วคุณจะยิ้มหน้าเอาแบบว่าอมยิ้มหน้าตีกันจนแคดดี้ต้องร้องตะโกนว่า
ช็อตนี้สวยค่ะ
โดนแล้วคุณจะยิ้มหน้าเอาแบบว่าอมยิ้มหน้าตีกันจนแคดดี้ต้องร้องตะโกนว่า
ช็อตนี้สวยค่ะ
ตีโดนอมยิ้ม ตีโดนอมยิ้ม ตีโดนอมยิ้ม
ใต้น้ำมึงสำรวจไงวะ อันนั้นสำรวจน้ำหรือเปล่า
โอเค
15 ทีแล้วก็เริ่มเมื่อย
ได้ไหม
เลยไม่ละ
ขาผิดฝั่งครับ
แม่งผิดตั้งแต่ขา
อึ๊บ
เฮ้ย
เออ เออ มา
คุณเสียตีน
มา
ไหม สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมวันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งนะฮะ
พร้อมหน้าพร้อมชุด
พร้อมหน้า
พร้อมหน้าพร้อมชุดมีคนลืมมา
พร้อมชุดนานๆที นานๆทีเอ้ยแ
นี่มึงต้องซื้อช่องนะ
ดูเตอไหมเตอไหม
สดงว่าเราอ่ะยังมีสต็อกเหลือไม่เยอะแล้วนะครับ
ไม่เยอะ อ๋อ โอ้ยเพราะลืมหยิบ L มา ก็เลยได้ใส่ M
ได้ไซส์ M ขออภัยด้วยครับ
แต่ก็มาครบนะครับวันนี้เนี่ยผมบอกเลยนะแขกรับเชิญเราวันนี้เนี่ยนะ
เดือด
ไม่ธรรมดา
เดือดเดือดเลย
ที่แน่คือวันนี้เราอยู่สถานที่แปลกๆนะฮะก็มาห้องฟิตเนสนะครับ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับ
ผู้ใหญ่ใจดี ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับสนับสนุนสถานที่
ผู้ใหญ่ใจดีครับ
ให้เราอย่างดี
ฟิตเนสครบวงจร
เสมอมานะครับเราก็มีห้องฟิตเนสส่วนตัวซึ่งก็ไม่ค่อยได้มาเล่นไม่เคยได้มาเล่นกันหรอก
ฝุ่นแม่งจับเต็มไปหมดเลย
ไม่เคยได้
<laughs> นะครับแต่ที่แน่วันนี้แขกรับเชิญพิเศษของเราเนี่ยผมบอกเลยผมไปดึงตัวมา
จากไหนครับปกติเขาอยู่ไหน
คือเขาเพิ่งเขาอยู่แคนาดา
โอ้โห
เพิ่งกลับมาไทยกลับมาแค่2 วัน
2 วัน
2 วัน
jet lag ไหมเนี่ย
อาจจะ jet lag อยู่
สอนอยู่ง่วง
กลับมาแค่2 วันแต่นี่คือเดี๋ยวถ่ายกับเราเสร็จเนี่ยไปต่อแล้วนะไปฮ่องกง
ไปไหน อันนี้พูดจริงพูดเล่น
แก๊งคอลเซ็นเตอร์มาเลย
ฮ่องกงก็เดี๋ยวไปมาเก๊า88โอเคที่แน่คือเราเชิญเขามาเนี่ยเพราะว่าเราเองก็อยากจะเสริมสร้างเขาเรียกกล้ามเนื้อนะเพราะว่ากอล์ฟเนี่
อ่า
ดูครับดู
ย สิ่งสำคัญสิ่งสำคัญของกอล์ฟมีอะไรบ้าง
หนึ่งเลยนะวงสวิงคือต้องซ้อม
วงสวิง สองคือ
อุปกรณ์
อุปกรณ์
เออ
สามคือ
ร่างกาย
ร่างกาย
ความแข็งแรงของร่างกาย
ถ้าดูจากสี่คนนี้แล้วนะครับไม่มีใครพร้อมทุกคนนะฮะ
เรามีหนึ่งกับสองแล้ว
เรามี1 กับ 2ละ
แต่ร่างกายยังไม่มี
ไม่
ร่างกายไม่สนใจ
ไอสองที่มีเนี่ยดีหรือเปล่า
ดีหรือเปล่า
แล้วหนึ่งก็ไม่รู้ดีหรือเปล่านะครับถ้าไม่ดีทั้งคู่วันนี้เราต้องเสริมไงวันนี้ต้องเสริมเพิ่มเติมนิดนึง
ต้องเสริมอย่างที่สาม
ถ้าอย่างนั้นเราไม่รอช้าครับขอเสียงปรบมือต้อนรับเปปเปอร์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห
ปาล์มกูว่ามึงน่าจะ
กูอยู่ตรงนี้ดีกว่า
สุดยอดเห็นแล้วแบบว่าบอกว่าไงดีอะเฮ้ยสมัยก่อนกูก็มีนะเว้ย
ก็ตอนนี้อ่ะ
สมัยก่อนกูก็มีเหมือนกันกูก็พูดได้
โอเคนะครับวันนี้เปปเปอร์นะครับโอ้เปปเปอร์ตอนนี้เป็นไงบ้างทำอะไรอยู่
สบายดีครับทำงานอยู่ที่แคนาดา
แคนาดา
ใช่อยู่เป็นบริษัทผลิตอุปกรณ์สำรวจใต้ทะเล
โอเค
ครับ
อืม
คือมีความรู้มีสาระพูดจริง
พาทัวร์ไปดูไททานิกได้ไหมเนี่ย
<laughs> แต่ว่าเคยเป็นอดีตเทรนเนอร์
เป็นอดีตเทรนเนอร์มาก่อนคือจริงๆเขามี certificate นะตอนอยู่ไทยคือจริงๆเนี่ยรู้จักกันเนี่ยคือเล่นไปเจอกันที่ฟิตเนสเล่นกันมานานเล่นกันมาเป็น10
ใช่
ปีจนเขาเป็นเทรนเนอร์หุ่นเขาไปนุ่มดูหุ่นกูดิ
แล้วมีแอบได้กินอะไรไหม
มาสายไอ้นี่ก็มาสายมุ่งมาแอบได้กงได้กินทำเกี่ยวกับสำรวจใต้น้ำ
ใช่ครับ
ก็เลยต้องปลูกสาหร่ายเนี่ยอันนี้เกี่ยว
อ่านนิดหน่อย
ใช่ไหม
<laughs> ใช่
ขึ้นเองขึ้นเอง
แล้วอย่างนี้พี่ไปได้ไหม
ได้เขารับนี่เขารับเลย
ได้ได้ รับถ้าอย่างนี้คือไม่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อันนี้ไม่ผ่านไม่
ผ่าน
อ่
อ๋อ
ผ่าน
แสดงว่าคือพี่ก็สามารถไปสำรวจใต้น้ำได้เช่น
า
ใช่
กัน
ใต้น้ำมึงสำรวจไงวะ
อันนั้นสำรวจน้ำหรือเปล่า
โอเค โอเค
อันนั้นสำรวจน้ำ
โอเค
ดำน้ำไปหน่อย
สำรวจน้ำ
ไปแคนาดาเจอกัน นะครับที่แน่โอเควันนี้เราได้น้องเปปเปอร์มาละเดี๋ยวเปปเปอร์เนี่ยเขาจะช่วยสอนสัก 2-3 ท่าพอเนาะที่เสริมสร้างกล้ามเนื้อให้แบบว่าแข็งแรงหน่อยซึ่งจริงๆแล้วแบบเปปเปอร์ไม่ได้ตีกอล์ฟนะแต่ก็มีพอโทรคุยกับน้องเฮ้ยแบบช่วยดูพี่หน่อยสัก10 นาทีเ
สองสามท่า ปึงปังอะไรอย่างเงี้ยเหรอ ต้องเล่นท่าไหนอะไรยังไง
เออ
ป๊ปบอกเออได้
เตรียมตัวแค่10 นาที
<laughs> รี
10 นาทีแล้วเดี๋ยว
research ไป10 นาที
10 นาทีแล้วเดี๋ยวสอนเลย
ใช่
คนมันมีพื้นฐานอยู่แล้วนะ
อย่างต้องถามก่อนพวกเรานี่คือถือว่ามี basic พื้นฐานฟิตเนสกันบ้างนิดหน่อย ใช่ไหมที
ไม่มีเลย
ดูจากหุ่นคนนี้
เดี๋ยว เดี๋ยวเย็นเอ้ยไม่ใช่เย็นนี้จบคลิปเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีแข่งกันนะที
มี challenge อยู่แล้ววันนี้มี challenge อยู่แล้ว
มี challenge
งัดข้อผมเลยปะล่ะ
อ่ะได้นะได้นะ
งานข้อกับผมไป
นี่ผ่านไปก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผ่านเป๊ปก่อนเข้าไปเจอมึง
โอ้โห
โอ้ยนี่พูดไม่คิด ผ่านเป๊ปก่อนไปเจอมึงเพื่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วที่จะมาสอนเราเนี่ยมีอะไรดีเนี่ย
เฮ้ย
หมายถึงเขาเหรอ
ซีนนี้ต้องมึงแล้วแหละ
ดูกูก่อนนะดูกูก่อน
ซีนนี้ต้องมึงแล้วแหละครับ
กูให้สอน core body ไงฉะนั้นถ้า core body คนเราไม่แข็งแรงจริงเนี่ยเป๊ปโชว์ครับเป๊
เชิญเชิญ
core body คือส่วนไหนครับ
โชว์เลยดิ
ปถอดเลยเป๊ป
core body คือส่วนไหนครับเอ้
โชว์ดิ
โอ้ย
ย เอ้ย
โอ้
กูต่างตรงไหนวะ
บาม
core body ของจริง
core body ว่ะ
อันนี้สอนได้ยัง
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
สอนได้สอนได้
เอาละ
ยอมให้แล้วยอมให้แล้ว
ยอมละ
งั้นถอนงี้เลยถอนงี้เลย
เฮ้ยได้ที่ถอดก็มันจะได้ให้รู้ว่าเกร็งช่วงไหนไง
โอเค
แล้วกูต้องถอดได้ไหม
นะได้ มึงให้เขาถอดมึงต้องถอดด้วยได้สัก 2-3 ท่าพอเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกัน โอเค ท่าแรกเลยไหมแป๊บ
ท่าแรกนะครับเป็นท่าสำหรับเล่น core เพราะว่าการเล่นกอล์ฟเนี่ยใช้วงสวิงเนี่ยมันต้องใช้กล้ามเนื้อช่วง core เยอะท่านี้ง่ายๆครับ set cable ให้อยู่ระดับประมาณหัวเข่าแล้วก็เลือกน้ำหนักแบบไม่ต้องหนักมากเน้นจำนวนครั้งเล่นประมาณ 10-15 ครั้งนะครับวิธีการเล่นก็คือจับ2มือแขนตรงนะครับแล้วก็ลากขึ้นไปต้องไปทั้งบ่านะครับไม่ใช่แค่ปลายแขนต้องยกไปทั้งต้องหมุนไปทั้งบ่า
อืม ตรงนี้คือจะเก่งส่วนนี้ไหม
ใช่ครับส่วนสีข้างตรงนี้ ใช่
สี่ข้างแบบจริง
ออม
ก็เล่นประมาณสัก
3เซต
3เซต
เซตละกี่ทีครับ
เซตละสัก 10-15 ทีใช่
ประมาณเข่าประมาณนี้ได้ไหมครับ
ได้ครับแล้วก็
ได้
step มาข้างๆนิดนึงน้ำหนักมันจะได้ไม่ตกใช่
คือ posture เนี่ยถือว่าสำคัญมากนะ
ใช่
กับการ concentrate ใช่ไหม
ใช่หมุนไปทั้งบ่า ใช่ มันจะรู้สึกช่วงสีข้าง
ได้ไหมโดนไหม
โดนดิโอ้
ดีครับโฟกัสที่ลำตัว
น้ำหนักควรจะสักประมาณกี่โลดีครับน้ำหนักครับ
แล้วแต่คนเลยครับแต่ว่าเอาให้ประมาณ15ทีแล้วก็เริ่มเมื่อย
ได้ไหม
เมื่อยเมื่อย
น่ากลัว
ว่านี่มันเบาไปสำหรับปาล์มว่ะ
เออพอแล้วพอแล้ว
ใส่น้ำหนักให้
กูต่อให้ด้วยกูใช้ปาก
เฮ้ย
11
เวลาลงช้าๆครับต้านไว้
ต้องแขนตึงด้วยไหม
ใช่ควรแขนตรงมันจะได้บิดไปทั้งบ่า
แล้วสะโพกต้องห้ามหมุนไหม
อืมไม่ต้องหมุนครับ
หมุนแค่ช่วงไหล่เธอแค่ช่วงบนเพราะว่ามันเป็นเรื่องของ
ใช่
core body
ทำไมมันออกตรงนี้อ่ะ
มึงเพราะว่าเก่งไงเพราะว่าแสดงว่า concentrate ไม่ถูกป่ะ
แสดง ใช่ เออใช่
concentrate ไม่ถูกก็กลายว่าไปใช้ตรงนี้ดึงแทนทั้งที่จริงๆแล้วอ่ะต้องใช้
ต้องใช้ไหล่แทน
ต้องใช้สี่ข้างต้อง
core body เนี่ย
โฟกัสให้ถูกจุดนะครับ
ขยับออกมานิดนึงพี่ เออ
posture อ๋อ มา
เออ มันจะโดนช่วง เนี้ย เออเนี่ย
นุ่มไหม
<laughs> เออเนี่ย
นิ้วยั่วเป็นข้อเลย
คือถ้าจิ้มหอยเป๊ปเนี่ย
เฮ้ยต้องให้ที
ถ้าจิ้มหอยเป๊ปคือนิ้วมันจะหักจิ้มของไอ้ปลาแม่งนิ้วแม่งหายคอ
ลงไป
หนักไปเปล่าดีหนักไปมันจะโฟกัสไม่ได้นะเว้ย
มองไปข้างหน้าครับใช่
มองตรงมองตรง
มองมาที่กูนี่
แล้วก็บิดไปทั้งบ่าเวลากลับมาก็กลับมาทั้งบ่าเนี่ยมันจะโดนช่วงนี้เวลาขึ้น
โดนไหม
หน้าแดง
ไอ้ที่จะมา
หน้าเริ่มแดง
งัดข้อกูไม่ใช่หรอ โอ้เก่งแค่ นี่ 2.5 มาหรือ5 โล
อันนี้กี่โลอ่ะ
ก็เนี่ยเราต้องเล่นท่าประมาณนี้แหละ
เอากลับฝั่งกลับฝั่ง
อ๋อนี่อันนี้10 โลอันนี้10 โลอันนี้10 โลได้แต่ท่านี้มันพอเข้าใจอยู่พอเข้าใจอยู่
ถือกล้องไหม
ช้าๆครับช้าๆช้าๆเราต้องช้าๆเราไม่ได้เน้นความเร็วฮะ
คือกูมีพื้นฐานฟิตเนสอยู่แล้ว แล้วเนี่ยเรื่องมันเนี่ย
<laughs> โอ้โหช้าเกิน
อันนี้ มันวงไอทีแล้ววงสล็อต
อันนี้เราไม่ได้ปรับ slow motion นะครับ
ต้องแขนตันๆครับผม
ประมาณนี้ประมาณนี้กูพอเข้าใจอยู่พอเข้าใจอยู่
แบบนี้ แล้วท่าต่อไปครับ
จะได้ไปดูท่าต่อไปไง
ท่าต่อไปนะครับใช้เป็นดัมเบลน้ำหนักกำลังดีเพราะว่าท่านี้จะเป็นท่า
อ่ะ อ่ะ
dynamic จะมีการสวิง นะครับฝึกสำหรับ back swing กับ down swing
อ่า
ก็คือถ้าคนตีมือขวา
อ่า
อันนี้ก็จะเป็น back swing ใช่ไหม
ใช่ใช่
วิธีเล่นก็คือก่อนเริ่มนะครับถือดัมเบลแล้วก็เกร็งช่วงคอ นะฮะแล้วก็
คออีกแล้ว
คอนี่คือตรงนี้
คอ
ตรงนี้ไหมตรงนี้
คือตรงไหน
core body core body
พอ body
core body แล้วก็ เริ่มสวิงฝั่งซ้ายเนี่ยสวิงนิดเดียวแล้วก็ขึ้นสูงฝั่งขวา
อืม
เกร็งลำตัวตลอด
อืมอันนี้จะต้องมีการแบบใช้สะโพกบิดไปด้วยนิดนึงเนาะ
ให้โฟกัสตรงไหนครับ
ใช่ โฟกัสที่ท้องครับมันจะออกประมาณช่วงสี่ข้าง
อืม อืม
โอเค ใช้ได้ไอ้เหี้ยกูเปลี่ยนน้ำหนักก่อนนะ
ใช่
อืม
ก็เหมือนเดิมข้างละประมาณ 10-15 ครั้ง
คืออันตะกี้เนี่ยก็จริงๆก็คือแบบว่า backswing ขึ้นมาละ
ใช่แล้วอันนี้ downswing
นี่เหมือนตอนส่งนะ อือหือ
ก็คือต้องเกร็งสี่ข้างตลอด
อือหือไอ้พวกนี้ก็จะช่วยให้แบบว่าเหมือนกับว่าเรามีความแบบแม่นยำในการขึ้นในการลงการถ่ายน้ำหนัก
มันก็จะ stable มากกว่าเวลา
อืม stable ขึ้นเอาเพราะเราเก่งสีข้างได้แล้วไง
ใช่ ใช่
ไอ้นี่มันขึ้นไอ้นี่มันเล่น full swing เลยว่ะ
<laughs>
ลอง
พอแพ้
ก็คือเราจะต้องไปทางแบบสมมติ
แล้ว บอสเอา10 โลเลยครับ
บอสถอยหลังนี่
ไปแบบว่า backswing ก่อนเนาะ เออมันเก่งอยู่
ใช่แล้วก็เกร็งสี่ข้าง
อันนี้เร็วไปไหมเร็วไปไหมเร็วไปไหม
ช้าๆครับช้าๆช้าๆครับช้าๆโฟกัสครับโฟกัสครับนี่
ช้าๆครับ control ขาลงก็ต้อง control
ไม่ขึ้นไม่
เออ
ท่าเมื่อกี้ก็เมื่อยแล้วเนี่ย
เออวึบลงไปครับ
ใช่
เออโดน
โดน
มันโดนแบบท้องข้าง เออแต่โดนดีว่ะ
หายใจไม่ทัน
เออ เออมันโดนแบบตรงนี้หมดเลยนะทั้งคู่
ใช่
อันนี้คือ downswing
รู้สึกไหมครับช่วงสี่ข้าง
นักกอล์ฟที่ดี
พูดหน่อยดิพูดหน่อยดิ
เอ้ยเมื่อคืนกินอะไรอ่ะ
<laughs> เล่นไปพูดไปอธิบายหน่อยอธิบายหน่อย
อันนี้ backswing ใช่ไหม
ใช
อธิบาย
ก็ต้อง
่
สิ
ทำแขนตึงนะครับ
เออ เออ
เออ
สั่นแล้วสั่น
ไอ้ไม้ลองยังเนี่ย
ไม่มาปวดตรงนี้
เอ้า
ก็แสดงว่ามันหนักไปไงถ้าหนักไปแสดงว่าคือเก่งผิด
ไม่ใช่
ถ้าหนักไปก็คือจะทำให้เราแบบไปเก่งผิดแล้วมันก็จะไปโดนแบบผิดส่วนเนาะ เฮ้ยแต่ตะกี้พอตอนขึ้นมาแล้วขึ้นแบบงอศอกแบบตอนตีจริงๆเนี่ยไม่มันโดนนะ
ครับ
พอตอนขึ้นอย่างเงี้ยปุ๊บแล้วพอลงอย่างเงี้ยปุ๊บ
สองงอได้นิดหน่อยครับไม่ต้องล็อก
อืม
ถ้าใช้ไอ้ตัวที่เป็นในอะไรนะมีหูจับนั้นเขาเรียกว่าอะไรอันนั้นจะง่ายกว่า
kettlebell ครับ
โอ้
อืมทีไอ้
อยากเห็นคนนี้ทำจริงเลย
เดี๋ยวไอทีรู้ยังเนี่ยเล่นไง
เฮ้ยมึงไปไหน
<laughs> ว่า 2.5
โห
มันจะได้อะไร
เอาสัก 7.5 ก็ได้ครับเกร็งลำตัวไหมครับ
เออมัน
แล้วก็บิดไปตามน้ำหนัก แต่แค่ขึ้น
บูมสล็อตมึงอะ
control ลง control
บูมสล็อตมึงอะ
เก่งสี่ข้างไหม
ไม่ไหวอะเจ็บ
เจ็บหลัง
เจ็บหลังดิตอนเนี้ย
ไอคนนึงไปโดนอกคนนึงเจ็บหลังมีกูได้ถูกอยู่คนเดียวเนี่ย
เล่นถูกเลยเว้ย
ได้ถูกเหรอ
เล่นถูกดิ
ไอ้ยกูเก่งนี่นะกู
เฮ้ย
เรามัน
เก่งนี่นะ
กูก็ปวดตรงนี้เหมือนกันกูก็ปวดตรงนี้เหมือนกัน
มี
ม่วงเจ็บอกอยู่ตะกี้
เรามันเป็นคนที่แบบมีพื้นฐานทางด้านฟิตเนสอยู่แล้วใช่ไหม
มีปัญหานะ มา
เก่งเก่งเก่งที่สุดละเก่งไปเลย
เดี๋ยวเราจะมาเล่นฝึกท่านี้กันต่อให้แต่โดนท่าตะกี้นี่ถือว่าโดนแบบ
โดน
ใช่
โดนด้านข้าง
โอ้ยเจ็บ
สองท่านี้สำหรับลำตัวก็โอเคละ
อ่ะ
ท่าต่อไปจะเอาเป็นช่วงไหล่กับช่วงบ่า
อันนี้คือ
upper body
upper body ละ
upper body strength ก็คือท่านี้เขาเรียก kneeling clean and press นะครับ
clean and jerk
ก็คือเข่าหนึ่งข้างไว้ที่พื้น แล้วก็ถือดัมเบล เก่งช่วงลำตัวไว้อย่าห้อยอย่างนี้ เก่งไว้ แล้วก็ clean ขึ้นมา แล้วก็ press ขึ้น
ตัวตั้งตรงด้วย
ใช่ คอยเก่ง
เนี่ยแต่มึงเจ็บหลังไง อ่าโอเคกู
ก็คือขึ้นลงหนึ่งทีนะเป็นหนึ่ง
ใช่
ก็
ก็ต้องเล่นทั้งสองข้างเหมือนเดิม
ไอ้พวกนี้เนี่ยก็คือว่าจำนวนเซตเนี่ยก็คล้ายๆกัน
3-4 เซต
3-4 เซต 10-15 ทีต่อเซต
ใช่ ใช่ครับ
เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราต้องใช้น้ำหนักเท่าไหร่
ก็คือ
ดูจากอะไร
ถ้าสมมุติว่าตั้งใจจะเล่นสัก 15 ทีเนี่ย ก็คือเลือกน้ำหนักที่พอถึงทีที่ 13 14 เนี่ย มันรู้สึกว่ายากละ ก็กำลังดีครับ เราก็ push ไปให้ได้ 15 ก็คือ push แค่ตอนท้ายๆ ไม่งั้นมันแสดงว่ามันเบาไป
แต่ถ้าหนักไปบางทีมันก็จะไปเก่งผิดส่วน
ใช่ ใช่ลองครับ
อ่ะมาใครคนแรก
เริ่ม
เก่งลำตัวนะครับ แล้วก็
หนักหนักไปไหมครับ
แขนซ้ายอย่าเท้า ใช่ ขึ้น แล้วก็ดันขึ้น ตอน curl ขึ้นมาก็คือขึ้นมาถึงนี่เลย
เอ อ
แล้วก็ค่อยดันขึ้น
ไม่ต้องค้าง
ไม่ต้องหยุดเลย
ใช่ใช่
เออ
ถูกต้อง
อันนี้ถือว่าท่าถูก แต่ตอนลงมาเขาห้ามเหวี่ยงนะตอนลงมามันต้องเก่งๆรับหน่อย
แล้วก็อย่านั่งนะครับ
เออ
อ๋อ
ใช่ ต้องอย่างนี้ไว้ใช่
เออตัวต้อง เชิดหน่อยดิ
แม่งเริ่มเพิ่มขึ้นไปที
<laughs>
เริ่มเพิ่ม detail กันขึ้น
เขาไม่ได้เพิ่มมึงกับมึงไม่ดูท่าเขาให้ดี
กูไม่ได้ดูท่าเลยเมื่อกี้ดูแต่ท้อง
<laughs>
แขนห้ามเท้านะฮะ อุ้ยนี้ไม่ได้แขนซ้าย
เออ โดนปะ ไหลไหม
ใช่ เอาพูดไปด้วยพูดไปด้วยอย่าปล่อย dead air
ไม่อยากให้มึงพูดอยากให้มึงพูด
อย่าปล่อย dead air
เป็นไงครับความรู้สึก
ความรู้สึกเป็นไงตอนนี้
ก็เบาๆนะก็ทำได้อยู่นะ
น่า
ได้อยู่
เอาน้ำหนักมาเพิ่มดิ
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวนี้เราลองเล่นท่าให้ถูกก่อน
เส้นผมสั่นเลยนะ
แต่เนี่ยโดนตรงนี้หมดเลย
โดนนะเราเล่นท่านี้ให้ถูกก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาแข่งกันว่าใครยกได้หนักที่สุด
แขนซ้ายก็กางออกช่วย balance
ไอ้ไม้มันเล่นแล้วมัน
นี่มีท่ากินอะไรกินน้ำ
แล้วหน้ามันดูเหมือนผู้ชายที่อยากเล่นพิลาทิสมากกว่า <laughs> มันจะหมดแล้ว <laughs> ดูหน้าก็รู้
ก็ไม่เท่าไหร่นะมา
ห้ามเหวี่ยงขึ้นเนี่ยห้ามเหวี่ยงขึ้นเนี่ย
ใช่เอาฟอร์มให้ถูกกันครับ
ก็จริงๆคือจริงๆก็คือว่าเล่นตามแบบน้ำหนักที่เราเล่นได้ดีกว่านะ
ใช่ ใช่ครับ
ไม่ต้องไปเล่นหนักตามคนอื่นเขา
ใช่เดี๋ยวบาดเจ็บ ถูกต้อง
เออ
ธรรมดานะ
เออ ถูก
ธรรมดาเอาสักกี่ที10
สัก150 ทีละ
เหมือนอะไร
เหมือนไม้ละ เหมือนเด็กอยากเล่นพิลาทิส เฮ้ยไม่เท่าไหร่ทีอีกสองที
เออ
เฮ้ยมันเริ่มเหวี่ยง
ขึ้นช้าๆดิลงช้าๆดิเออลงช้าๆดิเออ
เอ อ
จริงเหรอมันต้องลงช้าๆเหรอ
เน้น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 เออสั่นแล้ว
เออ โอเค
นี
อื่ มถูกต้อง
ชิล
ช้าๆดิช้า
แต่อยากรู้เลยว่าอย่างเงี้ยเดี๋ยวพอพี่เล่นเซตนี้เสร็จใช่ป่ะ
ครับ
พี่อยากรู้เลยว่าเป๊ปอะยกได้หนักสุดอะ
หนักสุดที่นี่มีเท่าไหร่อ่ะ
เอ้ย <laughs> คือหนักสุดที่นี่มีแค่25
<laughs>
โล น้องถามว่าหนักสุดที่นี่มีเท่าไหร่เดี๋ยวลองดีกว่าว่าก็เดี๋ยวเรามา challenge กันว่าเรา4คนนะครับใครจะยก
ท่านี้
หนักสุดได้กี่โล เหนื่อยเหมือนกันนะ
แขนซ้ายด้วยแขนซ้ายด้วยดิ
ฮะ
เราจำเป็นต้องแข่งกันเอาที่หนึ่งทุกอันเลย
โอเคแล้วโอเค
เอาจริง
<laughs> พี่ได้ทีใครยืดได้มากสุด
ก็เดี๋ยวเราค่อยๆเพิ่มน้ำหนัก
อ่ะ
เริ่มจากสัก15ก่อน
อือฮึ
เพราะว่าเดี๋ยวถ้าโดดไป20กว่าเดี๋ยวจะเจ็บตัว ใช่ก็
ก็ คือมันก็ต้องค่อย challenge ตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆนะไม่ใช่ว่าอยู่ดีเราข้ามกระโดดไปเลยเพราะเราต้องดูก่อนว่าเราไหวแค่ไหน
ใช่ ถูกต้อง
อันนี้ challenge นี่คือต้องยกกี่ที
ใช่ครับ เอา
ก็ยกขึ้นทีเดียวก็พอแล้วมั้ง
ทีเดียวก็พอ
ยกทีเดียวท่าถูก
ใช่
เดี๋ยวให้เป๊ปเป็นกรรมการว่าใครยกขึ้นและท่าถูกไม่ใช่แบบ
ใช่เออไม่ใช่
อันนี้ไม่ได้นะ
เออ
ๆอ่ะกูให้มึงก่อนเลย
อ๋ออันนี้อ๋ออ๋อโอเค ได้ไอ้ตะกี้ผู้ชายข้างขวาไปขอข้างซ้าย
<laughs>
ใช้แขนซ้ายหมดเลย
ถูกไหมครับ
เออถูกต้องครับ
ถูกต้องครับ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อ่ะกูให้ทีก่อน
ปากไม่ยิ้ม
ฝั่งซ้าย
เอาเอาข้าง
ไม่เอาซ้ายได้ที่ไหนเล่า
เอาข้างที่ถนัดก็ได้มั้ง
เอออันนี้ไหนพอแล้ว
ตรงๆนะครับ
ถูกฝั่งขาถูกเหรอ
ขวาถูกฝั่ง
ขาผิดฝั่งครับ
แม่งผิดตั้งแต่ขา
แพ้นะแพ้
แม่งผิดตั้งแต่ขา
มันก็ไม่ balance ดิ
ผิดตั้งแต่ขา
ขาตั้ง
ครับ
ห้ามเท้านะห้ามเท้า
เก่งคอ
เก่งคอด้วยคอ
คอบอดี้
<laughs>
ทีเดียวแค่ทีเดียว
เออทีเดียวพอ
เออ
โอเค
เออ
โอเค
กูให้ทีแล้วก่อน
ผ่านครับผ่าน
อันต่อไปไม่ต้องเอามาแล้วนะ ไม่เอาละ
มืออย่าเท้าครับมืออย่าเท้า
เคี้ยวด้วยเนี่ย
อ่ะ
เฮ้ยมันโยกมันโยก
อืม
เหวี่ยงไหมอย่างนี้ถือว่าเหวี่ยงไหม
โอเคโอเคอยู่ถือว่า
เมื่อกี้เหวี่ยงเหวี่ยงนิด
อ๋อก็คือถือว่าเป็นตัวช่วยได้อยู่
control ได้เออ
โอเคโอเค
ได้แต่อย่าถึงกับสวิงขึ้นมา
แบบเหวี่ยงขึ้นมาเลยอย่างนี้
เออไม่ได้
แบบสักประมาณหนึ่งพอได้อยู่เพราะช่วยให้เรามีแรงส่ง
ใช่ ใช่
กูพูดจริงนะวันนี้กูไม่น่าใส่สีขาวเหมือนมันเลย
โอเค
โอเค ต่อไปที่
20ไหม
20มันเลย
เอา20 เลยเหรอได้
เดี๋ยวมัน จะหมดแรงก่อนไง
20ดิ
เดี๋ยวหมดแรง
ก่อน20ก่อนไอทีก่อนเลย
อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้อะไร20 โลนะฮะ
ทีก่อนเลย
ไอที่บอกได้พี่ข้าง
โอ้ยเหี้ยตัวจะล้ม
ตัวไว้ก่อนนะครับ
ต้องไป save ไหมต้องไป save ไหม
ไม่ต้องครับ ไม่ขึ้นก็ไม่ขึ้น
เออ
เออ
ยอมแพ้
โทษนะเว้ย
พอท่านี้มัน save ไม่น่าได้นะยกเว้นว่ามันช่วยด้านบนนิดหน่อย
ไม่น่าครับ
ยอมแพ้บทลงโทษนะเว้ย
เออ
ก่อนถอยหลังอีก ทำได้ทำได้
สวิงได้นิดหน่อย
ว้า
เออแป๊บนึง
เมื่อกี้แม่งบอกเอ้ยมือ
เฮ้ยลงลงเฮ้ยเปล่าลงลง
โอ
มือ้
ไม่ได้เหรอ
กง มือห้ามือห้ามือ
ไม่ได้พี่ไม่
ตอน
ห้า
ได้ไม่ได้
แรกแม่งบอกว่า 25มาเลย
เออ
เฮ้ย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  เอ้ย
เฮ้ย
อันนี้จริงๆถือว่าได้ไหม
ผ่านได้
เอ้ยแต่มันแบบทุลักทุเลมากเลยนะ
เอาจริงนะถ้าเป็นกูกูยอมแพ้เลยเพราะงั้นมึง25ต่อ
ไหวอยู่วะ
แล้วมึงอ่ะ
มึงก่อนก็ได้ไหวอยู่วะ
ฮึบเดียว เออ
เออ
สวย
โอเค
เออ
ขอลองข้างซ้ายหน่อย
แล้วเดี๋ยวตอนนี้มึงลงจากตึกนี้มึง เดินกันอยู่ ทางซ้ายเลยเหรอ
ทางซ้ายด้วย เออเดี๋ยวชิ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 ว
เออ
เออได้อยู่ว่ะ
ชิว
ถ้ามันใช้ข้างซ้ายยกได้ขนาดนี้มึงให้ชนะไปเลยก็ได้
เออได้อยู่ว่ะได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่แต่เดี๋ยวเราลองดูก่อนว่าถ้า25เนี่ย ถ้าเป็นเปปเปอร์เนี่ย
ครับ
ยกเนี่ย
ลองเวเปอร์ก่อน
ชิวไหม
เอามันจะเป็นยังไงเอาแบบท่าที่ถูกต้อง
ได้ ครับยกขึ้นมาอย่างนี้ครับ
คนนิ่ม เป็นคนนิ่ม
ข้างซ้ายข้างซ้าย
ข้างซ้าย smooth as silk
เฮ้ยเมื่อกี้เหวี่ยงนะเมื่อกี้เหวี่ยงนะ
แรงส่งอะแรงส่ง
นิดหน่อยนิดหน่อย
มันก็ต้องมีกันบ้างป่ะ
อ่ะเอาดิมึงก่อนไอ้ไหม
กูก่อนเหรอ
มึงก่อนคนแรกให้ปาล์มคนท้าย
ตึงตึงตึง
ตึงตึง มีเรื่องแล้ว
ตึงตึง
เฮ้ยไม่ไหว
มึงไม่ให้กูถอยแล้วนะ
ไม่ไหวก็ยอมแพ้ไปนะเว้ย
ได้เว้ย
ดูอีกทีไปนั่งกินข้าวนู่นนะ
เฮ้ย เฮ้ยมือเฮ้ยมือ
อึ๊บ
เฮ้ย
เอ้ย
โคตรเหี้ย ไม่มือไม่ได้เท้านะ
มึงลองดู
ไอ้ปาล์มก่อนไอ้ปาล์มก่อน
มึงลองดู
รอไปแล้วโอ้โห
โอ้โห
มึงลองดู
ว่ากูไม่ไหวนะ
ซูเปอร์แมนมันเนี่ย
สวิงได้นิดหน่อยพี่ ตัวตรงก่อนยกขึ้นมาแล้วก็ตัวตรงก่อนเอ
เออ เออ
อ
เออ
แล้วก็สวิงขึ้นมา
ไหว
เออ
ให้ปลามันไหวว่ะโอเคมันที่หนึ่ง
พี่บูมเลย
ลองดูก็ได้มั้ง
ว่าต่อให้มึงเหรอปาล์ม มือ
เออ
เออ เออเออเออ
เฮ้ย
เออ
มามา
กูเสียวตีนกู
มา
ไหมเออเออ เออ ลองข้างขวาดิ
อ๋อต้องเหวี่ยงหน่อยแล้วดันขึ้นเลยแล้วกันนะ
เข่าซ้ายเข่าซ้าย
ลองนะ
มา ฮึบจำบึด จึงบึด
โอ้ย
ไม่ไหวจริงครับหนักจริง
กูชนะ
แล้วดูตัวมึงดิ เหงื่อตามแล้ว เหงื่อแบบ เหงื่อตามคือแบบนี่มึงยกแค่แบบ3-4 ทีนะเว้ย
ถือว่าสามท่านี้คือได้
เหงื่อเขาไม่ออกเลยนะ
เออนี่ชิลมากเลยลองยกเครื่องนี้ดูสิ
ไม่เป็นแบบจะย้ายไปไหนพี่
แบบจะเล่นหุ่นอย่างเงี้ยให้ได้ประมาณนี้หรืออาจจะน้อยกว่านี้นิดนึงอ่ะ
อย่าง
ครับ
ประมาณกี่เดือนได้
ผมว่าก็ต้องมีสัก6 เดือนถึง1 ปี
เดือน
6 เดือนเองเหรอ
อาทิตย์ละกี่วัน
อย่างน้อยก็ต้อง3 วันเริ่มต้นที่3 วันแล้วก็ค่อยๆเพิ่มเป็น4เป็น5 วัน
แต่วันละ3 ชั่วโมงนะ
แทบไม่ได้ทำงานทำการ
ไม่เลยตะกี้เห็นคุยไปบอกผมไม่เคยอ้วนเลย ผมก็ไม่เข้าใจไงคือแบบคือผมก็ไม่เคยเท่าพี่อ่ะแล้วพี่จะมาถามผมผมจะตอบไง
เขาเรียกว่า estimate ยาก estimate ยาก
ตอบยาก
มันก็บอก
แล้วถ้าทรงอย่างเงี้ยผอมๆอย่างเงี้ยโอ้ยผอมๆอย่างเงี้ยสามารถเล่นกล้ามขึ้นได้ไหม
อย่างนี้ 3-4 เดือนก็ขึ้น
ขึ้นง่ายกว่า
ใช่
เพราะมันไม่ต้องลีนก่อน
ใช่มันไม่ต้องลดเยอะมันก็
ก็คือ
สร้างกล้ามเลย
เพิ่มน้ำหนักไปเลย
เออ
ได้เลยนะโอ้โหวันนี้ก็สนุกสนานนะครับได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะแต่ท่าก็ใช้ได้จริงทั้งสามท่า
ใช้ได้จริงใช้ได้จริง
เป็นสามท่าที่
คือใช้ได้จริงคือมันเก่งรู้สึกเก่งแล้วแต่ท่าสุดท้ายนี่คืออย่าไป
อย่าไปเล่นน้ำหนักเยอะนะครับน้อง
เล่นกันเองนะหมายถึงว่าไป challenge ถ้าบางทีไม่ได้มีผู้เชี่ยวชาญอยู่ด้วยเนี่ยก็อาจจะบาดเจ็บได้
ผู้เชี่ยวชาญเมื่อกี้ก็ไม่ทำอะไรยืนขำอย่างเดียว
ผู้เชี่ยวชาญก็เหวี่ยงเหมือนกันนะ
นิดหน่อยนิดหน่อย
นี่ไง ได้นะครับโอ้โหต้องบอกว่าวันนี้ขอบคุณเปเปอร์มาก
ครับ อ๋อขอบคุณ
ขอบคุณมาก
วันนี้เรา
มากครับขอบคุณมากครับ
มีเสื้อมาให้เปเปอร์นะครับ
เสื้อกับหมวกตีดมอมยิ้ม
มีเสื้อตีโดมยิ้มนะครับแล้วก็หมวกตีโดมยิ้มนะครับ
ครับผม ครับ
โอเคครับมอม
สามารถติดตามเปเปอร์ได้ที่ IG นี้เลยใครอยากจะให้จริงๆก็จริงๆเดี๋ยวนี้มันก็มีเทรนเนอร์แบบออนไลน์ไหม
อี ออนไลน์
ใช
สอน่ได้นะแบบเพราะหลักๆก็คือการกินนะการกิน
ใช่ครับการกินสำคัญมากเล่นให้ตายถ้าไม่คุมอาหาร
อย่างนี้
มันก็เห็นผลยาก
มันก็เป็นแบบเนี้ย เคยดู TikTok มาเขาบอกว่ากินชาบูไม่อ้วน
กินแต่เนื้อไง
กินแต่เนื้อ
ใช่กินแต่เนื้อกินแต่ผัก
เห็นไหมกูถูกแต่กูกินเยอะไปหน่อย
ต้องกิน กินเสร็จนั่งกินเสร็จนอน
คือมึ งไม่มีการออกกำลังกายไง
ใช่กูไม่ได้ออกกำลังกาย
ซึ่งอันนี้คือเขาเล่นมาอย่างต่อเนื่อง
ใช่
นะคือแต่การคุมอาหาร
ผมเข้าอาทิตย์ละ6 วัน
Oh no.
ใช่แล้วก็ปีนเขาด้วย
ก็ตอนบินมาจากแคนาดาเนี่ยก็เล่นยิมบนเครื่องบิน
กูนึกว่ามึงจะเล่นว่าเกาะปีกเครื่องบินมา
เล่นอยู่บนนั้นคือสายการบินยิม airline ไม่เคยได้ยินเหรอ
ยิ้มอะไร
ยิม airline seat นี่คือไม่ได้นั่งนะมึงต้องโหนเอา แล้วที่ล็อก
ต้องเล่นดิฟต้องเล่นดิ
ต้องดิฟ
ต้อง dip
ฟเอาละต้องดิฟเอา
ดิฟ
ไอ้ที่ล็อกไม่ได้ล็อกนี้ล็อกข้างบน ไม่ไปเวียงครับ
เออ
ยิม airline ได้นะครับวันนี้ก็ลองเอาไปเล่นตามกันดูนะครับสามหน้าเดี๋ยวถ้าโอกาสหน้ามีอีกนะครับก็เดี๋ยวจะเชิญเปปเปอร์มาอีก
ได้ครับ
นี่เขาอยู่กับเราเดี๋ยวสักพักนึงเดี๋ยวเขาต้องบินกลับไปที่ไปฮ่องกงก่อน ไปฮ่องกงก่อนแล้วค่อยกลับไปแคนาดาได้วันนี้ก็ขอบคุณเป๊ปมากนะครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณมาก
ครับขอบคุณ
ขอบคุณมาก
ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
คลิปหน้าเราจะไปลุยที่ไหนทำอะไรยังไงโปรดติดตามพวกเราด้วยเป็นกำลังใจ Subscribe พวกเราด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์พวกเราด้วยนะครับขอบคุณทุกคนมากๆและคลิปหน้าเป็นไงติดตามครับ
ทำอะไร บางกุ
สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ ตีโดนอมยิ้ม